วัดพลแพนนะคะ ซึ่งเป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะคะ นับล้านชิ้นนะคะ ท่านผู้มีเกียรติคะ การติดพิมพ์แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะคะ ด้วยความประณีตบรรจงนะคะ โดยการร้อยเรียงเรื่องราวของพุทธประวัตินะคะ มาให้กับท่านผู้มีเกียรติได้รับชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะ คณะฟ้าสีรุ้งค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับฟ้าสีรุ้งทุกท่านด้วยค่ะ
สวยงามมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครเดินทางมาอุบลราชธานีก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
จะได้มีโอกาสเยือนชุมชนคนทำเทียนได้ร่วมแกะสลักต้นเทียนได้ร่วมติดพิมพ์นี่คือจิตวิญญาณของชาวอุบลราชธานีวันนี้นะครับ
ค่ะ
การจัดงานได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ อย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะ
อย่างภาคภูมิใจของชาวอุบลราชธานี ภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านผู้ว่าพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ครับ
และตอนนี้นะคะก็มีทุกๆภาคส่วนนะคะที่มาร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณโลตัสค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับโลตัสด้วยนะคะ
มาแล้วครับความสวยงามของต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่จากวัดพลแพน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
กว่าล้านชิ้นนะคะ ท่านผู้มีเกียรติคะ กว่าจะรังสรรค์ออกมาได้เป็นงานเทียนที่ประณีตบรรจงนะคะ
Ladies and gentlemen, now another technique of making, cutting, creating, designing candle has been an outstanding piece of work from Ubon City. This is the candle float imprint techniques from Wat Pon Pan, one of the legend- legendary of uh, uh, candle maker, candle creator by local artists. Million pieces of beeswax have been cut into small pieces in different shape, different style, and they put it together, shape it up into stories of Lord Buddha, uh, depicting every scene, everything that they can imagine. And then they are presenting to you only this period of time, the beginning of Buddhist Lent or Khao Phansa. So when you come to here, or if you visit places in Thailand, you won't often see this kind of things. This is the one of a uh, mobile exhibition of beeswax.